ล่องแพเปียกกาญจนบุรีกันค่ะ
Running back. Because I'm awfully deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. They'll keep talking, pray that I lost it. I keep it cool, my attitude stay frosted. And I'm intending to bring a revolution. There are far too many problems, but far few solutions. So let's march towards the hills. Let's march with the dreams to be fulfilled. The pen is letting, I'm making them sign a bill. Letting out a future is haunting me still. And all I know is I just need a. All I know is you just need a. All I know is we just need a. All I know is you just need a.
All I know is you just need a. All I know is I just need a. All I know is you just need a. All I know is we just need a. All I know is you just need a. All I know is I just need a. All I know is you just need a. All I know is we just need a. All I know is you just need a.
วันนี้เจ๊หวึ่งก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ โอ้โห แบบเที่ยวหน้าฝนเนี่ยนะคะ ฟินฟินเวอร์เวอร์แบบนี้ก็จะชุ่มฉ่ำแล้วก็มีพื้นที่ของความเขียวชอุ่มนะคะภูเขาแม่น้ำหมอกสายลมและก็แสงแดดแล้วก็เจ๊หวึ่งนะคะเนี่ยหน้านี้นะเพื่อนๆเจ๊หวึ่งบอกเลยว่าของกินนี่เต็มที่ค่ะ เพราะเป็นฤดูกาลของฝนนะแบบว่าโอ้โห ผลหมากรากไม้นี่เพียบเลยจ้า อ่ะเดี๋ยวมาดูเมลอนกันโลละ80นะเพื่อนๆ เป็นไงล่ะเพื่อนๆกรอบไหมล่ะ ต่อกันด้วยปลาเขียบหนังบ้านเฮานะโลกรัมละ40 บาทจ้า นี่ก็เลือกประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆโอ้โหตาห่างๆบวมๆเข้าไว้นะไม่ว่าจะลูกใหญ่ลูกเล็กเลยนะก็เลือกกันแบบนี้เลยเพราะแบบนี้เนี่ยพร้อมกินพร้อมสุกและเนื้อข้างในนี่ก็จะเยอะเม็ดก็จะเล็กนะคะโอ้ยเป็นเคล็ดลับที่เจ๊หวึ่งนี่อยากจะบอกเพื่อนๆอยากจะเล่าให้ฟังกันทุกคนเลยนะ และเราก็มาต่อกันที่อาหารป่ากันเลยนะคะอย่างหมูป่านี่กิโลกรัมละ250 บาทเท่านั้นเองโอ้โห แบบหนึบๆนุ่มๆเลยนะอันนี้หมูป่าแท้เลยแล้วก็จะมีอาหารป่าอีกหลากหลายมากมายเลยนะอย่างปลาคังเนี่ยโลละ300นะโอ้ยที่นี่นี่เขานิยมกินกันมากเพราะเป็นปลาแม่น้ำปลาเขื่อนและรสชาติเขาเนี่ยโอ้อร่อยแบบแซ่บเวอร์เลยนะเจ๊หวึ่งเนี่ยเคยเอามาผัดฉ่ากินเนี่ยโอ้อร่อยมากพออาหารป่าเนี่ยเจ๊หวึ่งนี่แนะนำเลยนะที่นี่นะตลาดอำเภอเก่านะใกล้สะพานข้ามแม่น้ำแควโอ้โห ดูเพื่อนๆเห็นไหมวิธีดูหมูป่านะถ้าของแท้ต้องมีขน3เส้นนี่โอ้โห ต้องอย่างนี้นี่ของแท้แน่นอน และเขาก็ยังมีบริการส่งต่างจังหวัดด้วยนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทานนี่หรือจะเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆอยากจะค้าขายทำมาหากินนี่ ได้หมดเลยค่ะติดต่อร้านเจ๊ปุ๋ยนะคะเบอร์โทรนี่เจ๊หวึ่งให้แล้วนะคะในคลิปนี่ก็จัดไปเลยสิคะ แวะกันอีกแล้วค่ะเราก็มาต่อกันที่ร้านต้นไม้ต่อนะคะนี่โอ้โหลุงก็มีขายทุกอย่างไม่ว่าจะโต๊ะหรือว่าต้นไม้ป่าไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ผักหวานนะโอ้โหชาวบ้านเขาทำเองนะคะนี่ต้นละ10 บาทเองเพื่อนๆพันธุ์ผักหวานนะนี่เป็นไงล่ะถูกมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ป่าหรือว่าฐานหรือว่าขอน มีทุกอย่างที่เซเว่นไม่มีนะคะ โอ้ยตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วแวะกันตลอดทางต้องเข้าที่พักนะเพื่อนๆนะ นี่โอ้โหแฟนเจ๊วึ่งไปแล้วค่ะนำหน้าเลยกิ๊กตามหลังโอ้โหน่าจะเคลียร์กันยังไงล่ะกันนี้โอ้ยแล้วก็ไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ไปเรื่อยๆไปจนถึง The Hub เอราวัณรีสอร์ทนะคะนี่แล้วก็รีสอร์ทแล้วก็จะอยู่ทางซ้ายมือของเราเลยนะ เนี่ยค่ะเลี้ยวเข้าไปตรงนี้ก็จะจอดรถตรงนี้ได้เลยถ้าเราตรงไปนี่ก็จะเป็นน้ำตกเอราวัณนะอยู่ใกล้ๆกันค่ะ ถึงแล้วนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเจ๊หวึ่งนะคะ ห้องเจ๊หวึ่งนี่ 301 ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยอุ้ยสไตล์วินเทจอุ้ยถูกใจเจ๊หวึ่งมากๆเลยค่ะเลิศเลิศเลิศค่ะ เพื่อนๆวันนี้เจ๊หวึ่งนะมาเที่ยวที่เดอะฮับเอราวัณค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นทั้งโรงแรมนะคะ เป็นห้องพักแล้วก็มีแพพักแบบนี้นะ แต่เจ๊หวึ่งเลือกแบบเป็นแพพักนี่นะคะ โอ้โหเลิศมากเลย ห้องเขาเป็นยังไงบ้างล่ะคะ โอ้ยเตียงคู่สุดฟินนะคะ แล้วก็มีอ่างจากุชี่อยู่ข้างหน้าที่พัก แล้วก็จะเป็นน้ำๆแบบนี้นะภูเขา โอ้ยอะไรมันจะฟินขนาดนี้คะพอเราเปิดประตูออกมานะ เจอภูเขาเจอแม่น้ำอะไรมันจะฟินโคตรโคตรเลยเจ๊หวึ่งดิชอบมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าที่นี่เขามีอะไรกันบ้างนะ ในห้องที่เจ๊หวึ่งพักอยู่เนี่ยนะ ก็จะมีนี่นะคะอุ้ยอ่างจากุชี่นะคะ เล่นน้ำเบาๆ two piece one piece จัดมาเลยค่ะ ไม่มีใครเห็นนะคะ เพราะว่านี่เขาก็จะเป็นความส่วนตัวของเรานะคะ มันจะเป็นแพที่ติดกัน แต่ก็กั้นเอาไว้นะ แบบส่วนตัวส่วนตัวเลยค่ะ แล้วก็ให้เราอยู่แบบเพลิดเพลินเจริญใจนะ กับภูเขาแม่น้ำอ่างจากุชี่ sweet in love นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในต่อนะ ว่าเขามีอะไรกันบ้างนะไปชุบ นี่มีเตียงคู่นะเพื่อนๆโอ้ยสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ สำหรับเราอาบน้ำให้นะคะ สะอาดสะอ้านมากเลยนะเพื่อนๆ ก็จะมี air conditioner นะคะ โอ้โห แบบอยู่เย็นๆกันเลยร่มๆกันเลยนะ แล้วก็จะมีนี่นะคะเนี่ยกาน้ำร้อนเอาไว้ชงกาแฟหรือ ต้มมาม่าได้ แล้วก็มามีตรงนี้นะคะ แก้วน้ำให้กระดาษทิชชู่ หรือว่าจะเป็นทีวีนี่ ที่สำคัญนะเพื่อนๆไอ้ตู้เย็นเนี่ยค่ะ มีน้ำให้2ขวด อันนี้ทานฟรีนะคะ ไม่คิดเพิ่มค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมของการ วางของนะคะ สัมภาระของเรานี่ แล้วก็ตรงนี้แขวนผ้าได้นะสำหรับเสื้อผ้าเราที่แบบกลัวยับ เดี๋ยวดูห้องน้ำสิ โอ้โห ห้องน้ำทำไมดูดีขนาดนี้ นี่ค่ะ คือแบบว่าธรรมชาติสุดเลยนะ นี่แล้วห้องน้ำก็เป็นประมาณนี้นะคะ มีโซนของเปียกนะคะ แล้วก็นี่แห้ง โอ้โห ดูดีมากเลยอะ นะคะก็จะมีที่นั่งเล่นแบบนี้นะเพื่อนๆนี่โอ้โหแล้วก็มานั่งกินอะไรกรุบกริบกรุบกริบนะ มื้อเย็นได้ดินเนอร์ได้นะ แต่มื้อเช้าเนี่ยเจ๊หวึ่งบอกเลยนะ อาหารฟรีอยู่ในโปรนี้แล้วนะคะ ที่พักพร้อมอาหารเช้า อาหารเช้านี่เขาก็จะเป็นแบบฟรีบุฟเฟ่นะคะ โอ้โหอยู่ในราคา 1,200 บาทต่อท่านนะคะ ฟรีอาหารเช้านี่ มีสลัดด้วยนะ โอ้โหเจ๊หวึ่งนี่ชอบมากเลยสลัดนะคะ ตักใหญ่เลยค่ะฮอทดอกไหมคะนี่ โปรนี้เจ๊หวึ่งคิดว่าทุกคนคงชอบนะคะ เพราะเจ๊หวึ่งนี่ก็ชอบมากเลยค่ะ อาหารอร่อยวิวหลักล้านจริงๆเลยค่ะที่นี้ ตอนนี้ก็จะได้เวลาล่องแพเปียกกันเลยนะคะเพื่อนๆดูสิคะฝนตกตลอดเลย แพจะมารับเราประมาณ5 โมงเย็นนะคะนี่เจ๊หวึ่งก็นั่งรอนะคะโอ้โหฝนก็ยังไม่หยุด แต่อย่างเรานะคะ สายบันเทิงเริงรมย์อยู่แล้ว เพื่อนๆลองคิดสิคะว่าเจ๊หวึ่งจะย่อท้อต่อฝนไหมล่ะคะ เพื่อนเราเหมือนปลากระดีที่จะได้น้ำนะแล้วเราก็จะมีความเริงร่าสนุกสนานนะโอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าสดชื่นเย็นสบายนะแล้วก็กระดีกระดาแบบที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคะ โอ้ยทีมงานสั่งให้ทำมาเนี่ยเจ๊หวึ่งไม่ใช่นะมันไม่ใช่แบบนี้ ฟินโคตรเลยค่ะ